มาค่ะ มากินข้าวนำกันกับซุปบักหมี่ ซุปบักหมี่หรือว่าซุปขนุน นั่นแหละ ก้างปลาทูเหรอ เราก้างปลาทูออกไม่หมด มาค่ะ อืม ผักใส่ อยู่คำใหญ่ๆ เอา ก็คือวางคำเขาไว้แต่ละตนมันค่ะ วางคำเข้าไว้ผู้เดียว อืม ไปเทงมึงวะ มีหนอนวะ อันนี้ อืม เขาเรียกถ้วยอย่าง อืม นี่ ฟังนะคะ ใครที่มองหาไมค์ที่จะแบบแบบ ใช้ทำคลิปกินเนี่ย ฟัง ฟัง อืม แต่ ต้องใช้ระบบที่ไม่ตัดเสียงรบกวนนะ ถ้าตัดเสียงรบกวนจะไม่ได้ยินเสียงเคี้ยว จะได้ยินแต่เสียงพูด เผ็ด
เฮ็ดบ่
เผ็ดเผ็ดกระเทียม เผ็ดกระเทียมไม่ได้เผ็ดอันนี้กินน้ำมา
เนี่ย
ซุป
แม่สายไม่ซื้อแมง แมงพรุนหัวกระสือมากินอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
ทำไม
เปลืองเงิน
แพง
เปลืองเงินตัวละร้อย
ฮะ
มันเปลืองเงิน
ร้อยเลยเหรอ
อืม ไอ้สาระ ถั่วลันเตา ซื้อทั่วบอก สวยสวย ยอดอวบ แต่อวบอะไรก็ไม่อยากนะอยากกินยอดน้อยๆบางๆแบบเนี้ยแบบสเนี้ย อืม หวานหวาน ไม่รู้กินดิบได้เปล่า แต่กินไปแล้ว เอาใส่ขมๆนิดเจียมใส่ ใครกินแล้วบอกไม่ขมแสดงว่าลิ้นมีปัญหา
พรุ่งนี้ยายต่ายหยุดไหมหยุดเนาะ
หยุดใช่ไหม
หยุดกี่วัน
วันเดียว อะไรเยอะแยะ อ้าวกลับไม่ได้ เอาไว้ห้อง มันไม่ไปหาอาบน้ำเนี่ย หืม อาบหน่อย
นะ
ต้องรอให้โดนด่าก่อนเหรอ เดี๋ยวเขาก็ด่าเออมึงแล้ว
เดี๋ยวก็ไปแล้ว เล่นก็เล่นก็อันนี้ก็เสร็จแล้ว
ฮะ
ทำอันนี้เสร็จก็ไปละ
เหรอ อืม เหลือข้าวไว้นิดนึง ผู้เฒ่าคนบอกว่าเหลือไว้ให้เทวดาเพิ่นมากินยามมื้อคืน อย่ากินหมดอย่ากินหมดกินเสี่ยง อืม เก็บกินแล้ว ไม่ตากระหวังอ่ะ อืม ตาตุบ หาตาสีนี้แล้วตาตุบ ตาตุบตุบตุบต่ำต่ำ อืมไปแล้วบ๊ายบาย